มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนจ๊ะนงผณีขอเล่าอีกมุมของนุ่นดำดงทำไมถึงรักน้องคนนี้ จากประเด็นดราม่านุ่นดำดงหรือว่านุ่นเนตรชนกที่ประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชร เผยทั้งน้ำตาไม่มีใครคุยด้วยแม้กระทั่งหัวหน้าคณะจนเกิดกระแสดราม่าตีกลับหาสาวนุ่นมากมาย ล่าสุดเธอเองเคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊กเนตรชนกนุ่นเผยข้อความบอกว่าวันที่ 4 พฤษภาคมนุ่นได้เข้าไปกราบลาแม่ครูดวงแก้วแล้วอย่างเป็นทางการแล้วนะคะขอบพระคุณพ่อครูมนรักแล้วก็คุณแม่ดวงแก้วแม่ครูที่มอบโอกาสขอบคุณเวทีที่ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาและขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีขอบคุณทุกๆเรื่องราวนะคะนุ่นยังยืนยันคำเดิมไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชรก็ไม่มีใครรู้จักดำดงคนนี้แน่นอนค่ะบุญคุณที่ไม่เคยลืมเคารพในการตัดสินใจกันนะคะหยุดพาดพิงถึงคนอื่นๆนะจากนี้นุ่นเองขอเดินหน้าทำงานและทำมาหากินต่อไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โดยทางด้านจ๊ะนงผณีคอมเมนต์บอกว่านี่แหละเสน่ห์ของหนูขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆไม่ว่าเส้นทางไหนรักหนูนะและบอกว่าหลายคนอาจจะงงทำไมจ๊ะถึงรักน้องจ๊ะเคยเจอน้องแล้วก็อยู่ด้วยกันกับน้องจนถึงสว่างในขณะที่เราอยู่กับน้องเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วสิ่งที่เราเห็นเด็กคนนี้มันน่ารักจังเป็นเด็กหัวอ่อนขี้เกรงใจใครให้ทำอะไรก็ทำพอมาวันหนึ่งน้องดังมีกระแสเราก็โคตรจะยินดีจ๊ะเคยผ่านมาแล้วจุดที่สะดุ้งแสงตื่นเต้นกับความดังตั้งตัวรับไม่ทันแต่จิตสำนึกของการเป็นคนคิดดีเท่านั้นจะทำให้เราสำเร็จและพี่เชื่อจากที่พี่เคยได้สัมผัสหนูอยู่กับหนูหนูจะต้องสำเร็จและไปอีกไกลขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆนะลูกจ๊ะนงผณีขอเล่าอีกมุมของนุ่นดำดงทำไมถึงรักน้องคนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ